สวัสดีครับอาจารย์หนิงจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับวันนี้จะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับศีล ข้อ ที่ว่าอพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิซึ่งเป็นศีลข้อ3ของศีล8และศีลอุโบสถนะครับ แต่นี้มีคนถามเยอะนะครับว่าคือนอกจากถามเนี่ยก็ยังมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความสงสัย ว่าตกลงศีลข้อนี้จะแปลยังไงดีจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรดีจึงจะถูกต้องนะครับ ศีลข้อนี้ มีความหมายว่า เราไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์หรือการช่วยตัวเองได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเอานะชัดเจนนะครับมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้ช่วย นะครับกับภรรยาตัวเองกับสามีตัวเองก็ไม่ได้นะครับอันนี้คือศีล8กับศีลอุโบสถอพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิซึ่ง ต่างจากศีล5ศีล5คือกาเมสุมิจฉาจาราเวรกาเมข้อนี้เนี่ยของศีล5คือห้ามไปผิด ภรรยาผิดสามีคนอื่น นะครับรวมถึงการผิดต่อ ผู้ที่เขาเนี่ยพ่อแม่ไม่ยินยอม พ่อแม่ไม่รับรู้ อันนี้ก็ถือว่าผิดศีลข้อกาเมแต่ว่าวันนี้เนี่ยคลิปนี้จะมาโฟกัสในศีล8กับศีลอุโบสถซึ่งเป็นข้อเดียวกันเรื่องเดียวกันความหมายเดียวกันอพรหมจริยานะครับคือ ห้ามไม่ให้มีการช่วยเหลือตัวเองนะครับสำเร็จความใคร่นั่นเองแล้วก็ไม่ให้มีการมีเพศสัมพันธ์กับแฟนตัวเองก็ไม่ได้นะครับแต่คราวนี้จุดที่จะตรงนี้มันเข้าใจง่ายแต่จุดที่อยากจะอธิบายเป็นกว่านี้อีกซึ่งคนเข้าใจผิดมากก็คือ มีคนที่ใส่ชุดขาวเข้าไปถือศีล8กับศีลอุโบสถในวัดก็ดีไหนก็ดี มักจะเข้าใจว่าแตะเนื้อต้องตัวผู้ชายผู้หญิงไม่ได้ถ้าสมมติตัวเองเป็นผู้หญิงก็ไปแตะผู้ชายไม่ได้เป็นผู้ชายก็ไปแตะผู้หญิงไม่ได้แตะได้นะครับแตะได้ แต่การแตะเนี้ยต้องไม่ใช่แตะเพราะว่ามีความกำหนัดหรือมีความอยากจะมีความเซ็ก รู้สึกมีความรู้สึกสวาทรู้สึกกำหนัด ถ้ามีความรู้สึกแบบนี้ อย่าไปแตะเขา นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็น เพื่อนกันไม่คิดอะไร หรือว่ามีการแบบส่งข้าวส่งของแล้วมือไปโดนมันไม่ได้มีปัญหา ตรงนี้มันศีลมันไม่ได้ขาดนะครับเพราะนั้น ท่านที่เข้าใจผิดเนี่ยอย่างคนที่เข้าไปปฏิบัติในวัดแล้วติดกรรมข้อนี้มีก็คือติดกรรมจากการเข้าใจผิด คิดว่าไปโดนตัวนิดนึงแล้วก็ไปตะเพิดด่าเขาเลยบอกว่ามาโดนฉันทำไมฉันรักษาศีล8อยู่นะ อันเนี้ย บาปนะ บาปกับตัวเพราะว่ามีความเห็นผิดว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะครับบอกว่าเขาไม่มีเจตนามันไม่ผิดนะครับอันนี้ก็คือมาพูดให้ฟังว่ามีคนพูดกันเยอะนะครับสวัสดีครับ